ข่าวดีครับทุกคน วันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพามาแนะนำเว็บไซต์นะครับ ที่เขาแจกคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ให้ฟรี ครบทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับพร้อมกับนะครับจะมีรีวิวนะครับ การติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นี่ทุกคนดูเลยครับในคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ น้ำแรงสุดๆไปเลยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือนะครับทีมช่างเจาะบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับที่กำลังอยู่ในช่วงนะกำลังจะติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์แล้วอยากได้คู่มือการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับ มานะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่เว็บไซต์ เอ อี ซี แบน ดอท คอม เลยนะครับเว็บที่พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับทำขึ้นมานั่นเองนะครับเว็บนี้นะครับจะมีการแจกคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ให้ฟรีนะครับทุกรุ่นทุกแบบไม่ว่าจะเป็นนะครับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นที่กำลังขายดีในตอนนี้นะรุ่นราคาถูกสุดประหยัดสุดนะครับเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์หกร้อยวัตต์ ศูนย์จุดแปด แรงม้ารุ่นสองแผงนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะมีคู่มือการติดตั้งอย่างละเอียดให้นะครับหรือเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงม้านะครับรุ่นใช้แผงโซลาร์เซลล์สามแผงหรือจะเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ตระกูลนะครับรุ่นขวัญใจมหาชนนี่เลยนะครับต้องเป็นปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดสองนิ้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงมีคู่มือการติดตั้งให้หรือจะเป็นนะครับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดสองนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับรุ่นขวัญใจมหาชนใช้แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงก็ได้หกแผงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่สุดนะน้ำแรงสุดน้ำเยอะสุดนะครับนั่นก็คือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นนะครับสามแรงม้าแล้วก็สี่แรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์แปดแผงนะครับเราก็มีคู่มือการติดตั้งอย่างละเอียดแจกให้ฟรีนะครับรวมทั้งนะครับสำหรับคนที่นะครับต้องการปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์สองระบบใช้ได้ทั้งไฟบ้านและก็ไฟแดดนะครับ เอ ซี ดี ซี นั่นเองก็จะมีคู่มือการติดตั้งแจกให้ละเอียดครบทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับพร้อมกับนะครับพี่หมีทำคลิปรีวิวนะครับสอนวิธีการติดตั้งนะเป็นคลิปวิดีโอสอนอย่างละเอียดเลยนี่ครับลงมือนะครับเปิดกล่อง control ยังไงเอาสายไฟโซลาร์เซลล์ใส่ตรงไหนสายไฟปั๊มน้ำใส่ตรงไหนนะครับต่อแผงต่อยังไงทำคลิปสอนเอาไว้ให้นะครับละเอียดครบถ้วนทุกขั้นตอนเรียกได้ว่านะครับดูคลิปในเว็บไซต์พี่หมีจบปุ๊บนะครับติดตั้งเองได้ทันทีนะครับทุกคนครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ AECBand ซึ่งเป็นเว็บไซต์นะครับที่พี่หมีทำขึ้นมาเพื่อแจกคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ให้ทุกๆคนฟรีทุกรุ่นทุกแบบครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์นี้กันครับ
เอาละครับทุกคนครับสำหรับคนที่กำลังเจาะบ่อบาดาลอยู่นะครับแล้วอยากจะได้นะครับคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซล่าเซลล์แต่ไม่รู้ว่าจะไปดาวน์โหลดคู่มือจากที่ไหนนะครับตอนนี้นะครับที่เว็บไซต์ของพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับชื่อเว็บไซต์ว่า เอ อี ซี แบนด์ ดอท คอม นะครับพี่หมีนะครับลงคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลแจกให้ฟรีครบทุกรุ่นเลยนะครับนี่นี่คือหน้าเว็บไซต์นะทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับก็จะมีภาพพี่หมีโซลาร์เซลล์มีภาพปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มีภาพนะครับปั๊มบาดาลซึ่งโอ้โหน้ำพุ่งแรงเต็มท่อแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับติดตั้งง่ายมากนะครับเพียงแต่ว่าเรานะครับเอาแค่คู่มือนะครับไปประกอบการติดตั้งเท่านั้นเองอ่ะนะครับวิธีการนะครับดาวน์โหลดคู่มือนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บของพี่หมีโซลาร์เซลล์แล้วนะนะครับให้ทุกคนเลื่อนไปที่เมนูนี่ครับมันก็จะมีเมนูนะครับสเปคปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์เมนูสเปคปั๊มบาดาลเมนูแอร์เมนูวิธีการติดตั้งนี่แหละครับเข้าเมนูนี้แหละนะครับเมื่อเราเข้ามาที่เมนูวิธีการติดตั้งนะครับมันก็จะมีวิธีการติดตั้งแอร์ติดตั้งปั๊มบาดาลติดตั้งปั๊มหอยโข่งทำขาตั้งแผงทำติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับอ่ะให้เราไปเลือกที่วิธีการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์กดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับเลื่อนลงมานี่นะครับรวมวิธีการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์แจกให้ฟรีคู่มือการติดตั้งทุกรุ่นนะครับ หรือใครที่นะครับอยากจะนะครับปรึกษานะครับสามารถสอบถามได้ฟรีนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับปุ่มเขียวนี่กดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการปรึกษาช่างไปด้วยนะครับอ่ะคู่มือแรกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับรุ่นขายดีเขาเรียกว่ารุ่นราคาประหยัดขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หกร้อย วัตต์นะครับ ศูนย์จุดแปด แรงม้านะครับรุ่นนี้จะต่อแผงโซลาร์เซลล์แบบอนุกรมสองแผงนะครับนี่ครับนี่คือดาวน์โหลดคู่มือไปได้เลยนะครับจากคู่มือตัวนี้นะครับอ่ะพี่หมีจะนะครับสอนวิธีการติดตั้งเดี๋ยวเอาภาพจริงให้ดูนะครับง่ายๆเลยนะครับจากคู่มือนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะเวลาเราได้คู่มือไปแล้วเนี่ยเวลาเราติดตั้งนะครับเราก็จะเอาสายไฟของปั๊มน้ำซึ่งมันจะมีอยู่สามสายก็คือนะครับ ดับเบิลยู วี แล้วก็ U นะครับเอาไปต่อที่กล่อง control ของปั๊มน้ำนะครับแต่ก่อนที่จะต่อเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าสายไฟของปั๊มเนี่ยมันจะเป็นสายสั้นๆนะครับประมาณหนึ่งเมตรสองเมตรให้เราทำการต่อสายไฟ วี ซี ที ยาวๆก่อน นะครับอ่าจะหย่อนเท่าไหร่นะครับก็ต่อให้ยาวๆครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับม้วนห้าสิบเมตรม้วนร้อยเมตรอันนี้เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรไปเลือกได้เลยนะครับอ่ะพี่หมีขึ้นภาพวิธีการต่อนะครับสายไฟ วี ซี ที ยาวๆให้นะครับหลังจากที่เรานะครับต่อสายไฟปั๊มเสร็จแล้วนะครับให้เราเอาสายไฟปั๊มมามันจะมีสามสายใช่ไหมครับเปิดกล่อง control นะครับแล้วก็เอานะครับสายไฟ ดับเบิลยู วี ยู ไปเสียบที่ตำแหน่งนะครับ ดับเบิลยู วี ยู ในกล่อง control นะหรือถ้าใครนะครับสั่งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบครบชุดสำเร็จรูปแบบพูดง่ายๆว่าแบบเป็นแพ็กเกจนะครับพร้อมตู้คอมพิวเตอร์กันฟ้าผ่าสำเร็จรูปแบบในคลิปนี้อันนี้ง่ายเลยนะครับก็เอาไปต่อที่นะครับตู้ control หรือว่าตู้เหล็กได้เลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นครับให้ทุกคนไปทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับคู่มือการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับในเว็บไซต์พี่หมีเนี่ยมีแจกแบบแปลนด้วยนะนะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะจากช่องเมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะทีนี้ครับแผงโซลาร์เซลล์ของปั๊มรุ่นนี้นะครับจะติดตั้งแบบอนุกรมสองแผงก็เอาปลั๊กนะครับมาต่อกันนะครับปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ขั้วที่หนึ่งต่อเข้ากับปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์ขั้วที่สองนะครับทำตามคู่มือเลยนะครับพี่หมีขึ้นภาพการต่อจริงให้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรานะครับต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะครับให้เรานำเอาสายไฟจากนะครับตู้เหล็กนะครับซึ่งนะครับเตรียมมาให้แล้วเป็นสายไฟสำเร็จรูปยาวห้าเมตรนะครับสายไฟสีแดงขั้วบวกไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวก นะครับแล้วก็สายไฟนะครับโซลาร์เซลล์ขั้วลบไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับอ่านี่ครับมีภาพพร้อมตู้เลยพี่หมีทำให้ดูแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับเวลาเราจะเปิดปั๊มนะครับเราก็แค่ยกเบรกเกอร์แผงขึ้นนะครับแค่นี้เองปั๊มทำงานเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวมีรีวิวน้ำให้ดูด้วยนะครับสำหรับปั๊มรุ่นนี้นะครับอ่ะต่อมาครับเลื่อนขึ้นมาครับเป็นคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นที่สองซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีเช่นเดียวกันนั่นก็คือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่น หนึ่งจุดห้า นิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแรงม้ารุ่นนี้ต่อแผงแบบอนุกรมสามแผงนี่เป็นคู่มือวิธีการติดตั้งแบบเดียวกันกับตัวแรกเลยนะครับทุกคนนะครับที่นะครับจะใช้ปั๊มขนาดหนึ่งแรงม้าสามแผงนะครับเซฟหน้าจอนี้หรือว่าเข้าเว็บไซต์ AECbrand แล้วดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นปั๊มตัวที่สามนะครับก็คือปั๊มนะครับรุ่นขวัญใจมหาชนก็คือปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดท่อออกสองนิ้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์หรือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองตัวนี้ขายดีแล้วเป็นปั๊มขวัญใจมหาชนเพราะว่าเป็นปั๊มท่อออกสองนิ้วซึ่งน้ำแรงมากน้ำโอ้โหเดี๋ยวรีวิวภาพน้ำให้ดูก่อนโอ้โหเป็นไงทุกคนน้ำแรงสะใจเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับอยากได้น้ำแรงๆแบบเดียวกับปั๊มหอยโข่งนี่เลยเลือกนะครับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดท่อออกสองนิ้วรุ่นขวัญใจมหาชนสองรุ่นนี้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์และ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์วิธีการต่อแผงนะครับจะใช้นะครับการต่อแผงแบบอนุกรมสี่แผงนี่คือคู่มือการติดตั้งทุกคนสามารถเซฟหน้าจอหรือว่าเข้าเว็บไซต์ดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้เลยข้างล่างเป็นรายละเอียดนะครับสอนวิธีการติดตั้งนะครับต่อมาครับเป็นคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ขนาดสองนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงม้ากรณีที่อยากจะต่อแบบหกแผงนะครับปั๊มรุ่นสองแรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยสามารถต่อได้สองแบบคือต่อสี่แผงก็ได้ต่อหกแผงก็ได้ถ้ากรณีต่อหกแผงให้ต่อเป็นอนุกรมสามแผงนี่ครับจะมีภาพนะครับต่ออนุกรมสามแผงหนึ่ง สอง สามนะอ่าหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ต่อนะครับอนุกรมสามแผงอีกหนึ่งชุดรวมกันเป็นสองชุดนะครับสองสตริงครับแล้วก็เอานะครับอุปกรณ์เสริมก็คือหัวขนานแผงสองแผงมาเนี่ยครับพี่หมีขึ้นภาพให้ดูนะครับเอามาต่ออันนี้ก็คือนะครับอนุกรมสามขนานสองทุกคนสามารถเซฟหน้าจอดาวน์โหลดคู่มือไปใช้ได้เลย นะครับต่อมาครับเป็นคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์สองระบบอ่าตอนนี้ก็มาแรงนะครับสำหรับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์สองระบบแบบ เอ ซี ดี ซี นะครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็ใช้ได้ทั้งไฟแดดจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็นะครับในภาพนี้นะครับจะเป็นภาพของปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่นะครับขนาด สองพันสองร้อย วัตต์ถึง สามพัน วัตต์นะครับขนาดสามแรงม้าถึงสี่แรงม้าก็จะต่ออนุกรมแปดแผงนะครับทุกคนครับอันนี้เป็นอนุกรมเลยนะแปดแผงเลยนะครับเพราะมันปั๊มรุ่นใหญ่นะครับทุกคนสามารถเซฟหน้าจอไปใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะทีนี้พี่หมีจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับนะครับปั๊มโซลาร์เซลล์สองระบบนะครับมันจะมีช่องต่อเพิ่มมาอีกสองช่องก็คือช่องต่อไฟบ้าน line neutral นี่ครับสองช่องนี้พี่หมีขึ้นภาพให้ดูนะครับเมื่อเราต่อสายไฟแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วถ้าเราอยากใช้ไฟบ้านด้วยในตอนกลางคืนเราก็เอาสายไฟ line neutral นะครับสายไฟบ้านมาต่อที่ช่องของตู้ control กล่องสีส้มใบนี้ นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ไฟบ้านเลยเราต้องการจ่ายค่าไฟศูนย์บาทก็ไม่ต้องต่อก็ได้ครับใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นคู่มือการติดตั้งปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์สองระบบนะครับแบบ เอ ซี ดี ซี ก็แบบเดียวกันนะครับแต่ว่ามันมีหลายขนาดนะครับเมื่อสักครู่นี้ภาพแรกเลยเนี่ยเป็นแบบขนาดสามแรงม้าสี่แรงม้านะครับแต่ว่านะครับเรามีนะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า แรงม้าสองแรงม้านะครับถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับเราก็นะครับใช้นะครับต่อแผงนะครับแบบอนุกรมสี่แผงถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงม้านะครับก็ใช้ต่อแผงอนุกรมสี่แผงก็ได้หกแผงก็ได้นะครับและถ้าเป็นนะครับสามแรงม้าใช้แปดแผงแล้วก็สี่แรงม้าใช้แปดแผงนะครับจะมีคู่มือการติดตั้งไว้ให้นะครับทุกคนนี่ก็คือนะครับคู่มือการติดตั้งแจกให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากปรึกษาเพิ่มเติมนี่เลยครับนะครับเข้ามาปรึกษาได้ที่โชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นี่คือภาพของโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์เดี๋ยวขึ้นแผนที่ไว้ให้จะอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทราอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้ากทมกรุงเทพมีบริการจัดส่งโซลาร์เซลล์แบบนี้ให้ฟรีถึงไร่ถึงสวนทั่วประเทศนะครับสะดวกมากนะครับจะส่งให้ฟรีถึงที่บ้านทั่วประเทศเลยนะครับและสำหรับคนที่นะครับต้องการจะปรึกษาว่าเจาะบ่อบาดาลแล้วนะครับอยากจะนะครับใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์รุ่นไหนดีนะครับอยากจะปรึกษานะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์กี่แผงนะครับก็สามารถนะครับทักเข้ามาปรึกษากับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยพี่หมีจะขึ้น คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้อ่ะทุกคนนะครับที่สะดวกครับแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติแล้วถามได้เลยนะครับ แอส ไอ เอ อี ซี แบ หรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ในช่วงนี้นะครับที่โชว์รูมของพี่หมีโซลาร์เซลล์โอ้โหเรามีโปรโมชั่นนะครับแจกคูปองส่วนลดให้ฟรีเพียบเลยนะครับแล้วก็บริการนะครับจัดส่งให้ฟรีถึงที่บ้านพร้อมกับบริการสายด่วนช่างประจำตัวลูกค้าคอยดูแลหลังการขายให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานจุดเด่นเลยนะครับของโชว์รูมพี่หมีก็คือเราจะมีบริการสายด่วนช่างประจำตัวลูกค้าเลยนะครับคอยดูแลหลังการขายให้ตลอดนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคนครับ